กราบสวัสดีครับพวกผม RAI WA เองในวันนี้อยู่กับช่วงบรรลัยการช่างนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาจูนเจ้า Skyline สองพัน นะครับเป็นตัวเก่าตัวแก่เลยนะครับส่วนในวันนี้เราจะแต่งอะไรไปบ้างเราจะจูนอะไรไปบ้างก่อนที่จะเข้าไปดูกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปดูกันเลย โอเคครับเรามาดูที่ตัวเครื่องนะครับเราใช้เครื่อง สองแสน นะครับเทอร์โบ สองแสน นะครับแล้วก็ยางของ หนึ่งหมื่น นะครับท่อสามใบนะครับหรือใช้ใบเดียวก็ได้แล้วแต่คนนะครับแล้วก็ เอ่อแผงไฟนะครับหนึ่งอันนะครับดิสเบรกเฟืองนะครับอินเตอร์ทั้งหมดก็จะได้ประมาณเก้าร้อยยี่สิบห้า เอช พี นะครับผม โอเคครับเรามาดูเรื่องของจูนนะครับสูตรจูนนะครับสูตรจูนของผมที่คิดค้นขึ้นมานะครับจะเป็นตามนี้เลยครับผม สูตรจูนนะครับและทุกๆอย่างที่ผมเอามาในวันนี้นะครับผม เอ่อหาเองนะครับไม่ใช่หาเองหรอก เอ่อเป็นสูตรของผมโดยตรงนะครับเป็นสูตรของผมโดยตรงไม่ได้เอาของใครมานะฮะโอเคครับส่วนเรื่องของเอ่อปรับแต่งนะครับแล้วแต่ท่านเลยนะครับแล้วแต่ท่านจะปรับแต่งว่าจะสูงจะเตี้ยยังไงนะครับแต่ผมแนะนำเป็นแบบของผมแล้วกันนะครับก็ส่วนของ ซี โอ จี นะครับก็จะเป็นตรงฝากระโปรงหน้านะครับตรงนี้ก็จะทำให้รถเสียสมดุลนิดนึงแต่กับทางตรงนี่สุดยอดมากๆนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับข้างในกันนะครับว่าวิ่งกี่วินะครับไป โอเคครับเรามาเริ่มที่สี่ร้อยสองเมตรกันก่อนนะครับครั้งนี้ผมจะใช้เป็นสูตรที่หนึ่งนะครับเป็นสูตรที่ใช้การขับเคลื่อนแบบสี่ล้อนะครับเป็น เอ ดับเบิลยู ดี นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะวิ่งอยู่ที่กี่วินะครับซึ่งสูตรนี้ผมไม่แนะนำให้เอาไปวิ่งนะครับเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยความแรงแบบน้อยมากนะครับแต่ออกตัวดีนะครับออกตัวดีมากเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันออกตัวดียังไงนะครับ เนี่ยจังหวะที่ออกนะครับเห็นไหมไม่มีการฟรีนะครับไม่มีการฟรีเลยออกตัวดีมากพุ่งปี๊ดเลยนะครับแต่ผลเสียก็คือช่วงท้ายๆนะครับมันมาไม่ทันนะฮะช่วงท้ายๆมันมาน้อยนะครับตอนนี้เราได้ประมาณ แปดจุดสองเจ็ด นะครับวินะครับในตานี้ต่อไปนะครับ อยากให้ดูเกี่ยวกับสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองจะเป็นเกี่ยวกับ ปรับเป็นโหมดดิฟนะครับสูตรที่สองนะปรับเป็นโหมดดิฟอันนี้ผมแนะนำเกี่ยวกับทางไกลนะครับทางไกลรถคันนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นโหมดดิฟทางไกลนี่สุดยอดมาก นะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นโหมดดิฟนะครับโหมดดิฟเนี่ย ถ้าสับเองอาจจะดีกว่านะครับแต่อันนี้เราแบบทางสั้นๆไงเราเลยแบบเอามาให้ดูเฉยๆว่าไม่ค่อยดีนะครับ <laughs> ตานี้แพ้สูตรธรรมดาด้วยนะครับรถอีกคันหนึ่งเนี่ยผมตั้งเป็นสูตรธรรมดาไว้นะครับ และสูตรที่สามนะครับเป็นสูตรสองระบบนะครับหรือเป็นสูตรสับนี่แหละอันนี้แนะนำเป็นทาง เป็นแบบ เป็นระยะใกล้นะครับ ระยะใกล้เนี่ยเป็นสูตรสับจะดีมากนะครับ ก็จะลงอยู่ที่ประมาณ เอ่อ ที่ประมาณประมาณกี่วิ ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ วินะฮะ ก็ถือว่าเร็วนะฮะ ถือว่าเร็วนะ ในรถที่โหมดอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยยี่สิบห้า เอช พี เนี่ย ผมว่าเร็วนะครับ เจ็ด วิ โอเคครับท่านผู้ชมเรามาดูเกี่ยวกับ สามพัน เมตร หรือว่า สาม กิโลนะครับ ก็ในโหมดนี้นะครับ แนะนำว่าให้เป็นโหมดที่สองนะครับ ก็คือการปรับเป็น เอ ดับเบิลยู ดี ก่อนนะครับ ออกไปประมาณ หนึ่ง เกียร์ สอง เกียร์นะครับ แล้วค่อยปรับเป็นโหมดดิฟนะครับ มันจะสุดยอดมากๆสำหรับสูตรนี้นะครับ กับชุดเกียร์นี้ด้วยนะ แล้วก็เนี่ยสำหรับสูตรเนี้ยถ้าปรับดีมากนะครับ ส่วนการต่อเกียร์แล้วแต่ทุกท่านเลยนะครับ ว่าทุกท่านจะชอบปรับเป็นเกียร์ D นะครับ เป็นออโต้หรือว่าสับเองนะครับ แล้วแต่สะดวกอันนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่สะดวกเลย แต่สำหรับผมเนี่ย พอถ้าระยะไกลนะครับ เดี๋ยวเราค่อยดูระยะไกลอีกทีนะว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมมีให้ดูแน่นอนนะ ระยะที่สายดันโลนะครับ อาจจะชอบนะครับ โอเค ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสองจุดสี่สาม วินะฮะ โอเคครับ เรามาดูที่ระยะไกลนะครับ สายดันโลนะครับ อาจจะชอบนะครับ ก็ใช้สูตรเดิมนะครับ ใช้สูตรสองโหมดสองโหมดเดิมนะครับ ก็คือปรับเป็นโหมดดิฟไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันสุดที่กี่ร้อยนะครับ แล้วที่ผมบอกว่าถ้าท้ายๆมันต้องสับเกียร์เองเนี่ย ทำไมต้องสับเกียร์เอง เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ผมจะบรรยายไปด้วยเลยนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่เกียร์สี่นะครับ ก็ยังธรรมดาอยู่ เราจะปกติแล้วก็แตะอยู่ที่ เจ็ดพัน รอบแล้วค่อยเปลี่ยนเกียร์นะครับ พอมาเกียร์ที่ห้าเนี่ย เกียร์นะครับ รอบเริ่มมาช้านะครับ เริ่มมาช้าแล้ว ในบางครั้งนะครับ เราเอ่อสัมผัสได้เลยว่ามันเริ่มช้านะครับ เริ่มอืด ตัวเลขเริ่มไม่วิ่งนะครับ อาจจะไม่ถึง เจ็ดพัน รอบนะครับ และสับเกียร์เป็นเกียร์หกนะครับผม เพราะว่าช่วงท้ายๆเนี่ยสำหรับสูตรนี้ช่วงท้ายๆมันไม่ค่อยมานะครับ มันไม่ค่อยมานะ ช่วงท้ายๆไม่ค่อยมาเลย เนี่ยพอเกียร์หกนะครับ เกียร์หกถ้าทำให้ดีนะครับ ก็อาจจะวิ่งได้อีกนิดนึงนะครับสำหรับสูตรนี้ แต่เดี๋ยวเอาสูตรนี้ไปใช้กันก่อนนะครับ ในอนาคตนะครับ อาจจะคิดค้นสูตรใหม่มาให้นะครับผม โอเคครับผม ในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถ Skyline สองพัน นะครับ สมบัติปู่รู้กันอยู่ว่ามันแรงนะครับผม ก็สำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม โอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ กับช่วงบรรลัยการช่างในอาทิตย์หน้านะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม บ๊ายบาย see you again ปุ๊บปุ๊บครับ